เอาตามคำขอ นะมาพบประชาชน ขอหนึ่งผลงานเพลง วัยรุ่นมารวมกันข้างหน้าหน่อย วัยรุ่นที่อยู่ข้างหลังทั้งหมดมารวมกันข้างหน้าหน่อย มาขอ ขอพี่โอพบประชาชนที่ปลวกแดงหน่อยมา คนโสดมาข้างหน้าหน่อยคนโสด ใครไม่มาข้างหน้ากลับบ้านคนเดียวนะเว้ย ขอเสียงคนโสด ขอเสียงขอเสียงขอเสียง ขอเสียงขอเสียงขอเสียงหน่อย อ้าว ดนตรีพร้อมหรือยัง ดนตรีพร้อมหรือยัง ยัง น่ารักกับเราอ่ะ บอกให้รู้ไว้